สวัสดีค่ะ บ้านไหนมีปัญหากลิ่นเหม็นอับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว หรือว่าห้องน้ำนะคะ เราสามารถทำให้ห้องต่างๆเหล่านี้ หอมสดชื่น ไร้กลิ่นเหม็นอับกวนใจได้ค่ะ วิธีง่ายๆไม่ยุ่งยาก แค่ใช้น้ำหอมช่วยลดกลิ่นอับ เพิ่มความสดชื่น ให้ห้องต่างๆของบ้านเราได้นะคะ ไม่เฉพาะใส่ไว้ตามห้องเท่านั้นนะคะ แต่เอาไปตั้งไว้ในรถยนต์ได้ด้วย ช่วยให้รถของเรามีกลิ่นหอมสดชื่นดีด้วยค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันเรื่องน้ำหอมปักก้านไม้ มีหลายกลิ่นให้เลือกเยอะมากค่ะ ใครชอบกลิ่นไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีกลิ่นอะไรกันบ้าง ถ้าเราเปิดฝาขวดแล้วเสียบก้านไม้ลงไปหมดทั้งถุง น้ำหอมก็จะถูกดูดขึ้นมาเยอะนะคะ จะทำให้กลิ่นน้ำหอมฉุนมาก แล้วน้ำหอมก็จะหมดไวด้วยค่ะ มีเคล็ดลับให้น้ำหอมหอมนาน แล้วก็หมดช้าๆมาฝากกันด้วยนะคะ แค่เราเจาะฝาขวดด้านในให้กว้างพอที่จะปักก้านไม้ลงไปได้ประมาณ สองถึงสาม ก้าน ใครจะปักมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ อยู่ที่ความชอบของเรานะคะว่าเราชอบกลิ่นหอมมากหอมน้อย ถ้าเราใส่มากจนเกินไปบางครั้งกลิ่นมันก็จะฉุน แล้วก็ทำให้น้ำหอมหมดไวด้วยค่ะ วิธีการเจาะฝาขวด น้ำหอมจะอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์เลยนะคะ อาจมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้แล้วแต่กิ่งไม้ที่เราปักลงไป รูที่เจาะก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเจาะกว้างจนเกินไปเอาแค่พอดีกับไม้ที่เราจะปักลงไปนะคะ ถ้าเราเจาะรูให้พอดีกับไม้ที่เราปักลงไป เวลาที่เราเผลอทำขวดล้ม น้ำหอมก็จะไม่หกเลอะเทอะนะคะ ถ้าไม้ที่ดูดน้ำหอมขึ้นมาจนเต็มแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนก้านไม้อันใหม่ กิ่งไม้ที่น้ำหอมเต็มแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เสียดายเพราะว่าเขายังมีกลิ่นหอมอยู่ แล้วก็เราก็สามารถตั้งทิ้งไว้ในห้องได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ